เอาละนี่คือช่วง
เซียนกูรูรู้ทุกอย่างครับนี่ต้องรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
รู้ครับ
เป็นเด็กฉลาดไหม
ฉลาดครับ
เรียนเก่งไหม
เรียนเก่ง
ใครเป็นคนบอก
อ๋อคุณครูบอกว่าผมเขียนสวย หนูได้สี่เกรดสี่ทุกวิชาที่หนึ่ง
เกรดสี่ทุกวิชาที่หนึ่ง
เขาก็เหมือนกันเขาก็เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
เก่งมากแล้วท็อปอ่ะ เหรอ พ่อแม่โชคดีจังมีลูกร้องเก่งร้องเต้นเก่งแล้วก็ยังเรียนเก่งอีกแต่เป็นกระเทยเนี่ยสิ
ไม่ใช่
เขาไม่ได้เป็นหรอกเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นแมนไหมเป็นแมนไหม
แมนค่ะ
แต่ผู้หญิงเป็นทอม ลุงก็แกล้งไปงั้นแต่จริงๆแล้วลุงก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายน่ารัก มาพร้อมไหมต้องตอบให้ได้นะเรียนเก่งๆต้องตอบให้ได้นะลูก
ครับ
เฮ้ยมันก็อยู่คำถามยากเกินไปหรือเปล่า
โอเค ฟังแล้วกันมาเลยครับ
คำถามที่หนึ่งครับ
Set up โปรแกรม สวัสดีคุณเจนนี่และคุณท็อป คู่พี่น้องที่จะมาคว้าตำแหน่งเซียนกูรูรู้ทุกอย่าง ความตื่นเต้นและความประมาทอาจทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจ จงคิดตรึตรองให้รอบคอบ พร้อมแล้วฟังคำถามณบัดนี้ คำถามข้อที่หนึ่งสระแอ ตอเต่า ไม้ตรี สระอะ ออ่าง ไม้หันอากาศ ไม้จัตวา งองู อ่านว่า แตะอัง คำถามถามว่า แตะอังคืออะไร
เราให้คุยกันได้สองคนพี่น้อง
รู้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ทะลึ่งมากอะอะไรเลยจ้ะ
ไม่ปรึกษากันก่อนปรึกษาก่อนคุยกันก่อน
โอ้
เฮ้ย
โอเค
ให้ท็อปเป็นคนตอบดีกว่า
นะครับ
อะไรนะให้ใครตอบให้ใครตอบ
ให้สองคนนะครับเอาเลย
โอเคนะพร้อมนะมั่นใจนะมั่นใจป่ะเนี่ยมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ถ้ามั่นใจ แต่อังคืออะไรตอบครับ
ทะลึ่งครับ
ขยายความหน่อยขยายความหน่อยขยายความหน่อย
ขยายความหน่อยมันทะลึ่งคืออะไรมันอะไร
เช่น อะไรแจ้ว่า
เช่นอะไร
อะไรนะ เจ๊ตอบเองเหรอเพราะว่า
แต่อ่างอาการคือทะลึ่งหมายถึงว่า
แต่เนี่ยต้องตัวผู้หญิงครับ
แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงเรียกว่าทะลึ่งคือแตะอ่างถูกไหมครับคุณจิ้ม
ถูกต้องครับ อาการแต้อัง อาการแต้อังก็คือถึงเนื้อถึงตัวแหละ
เป็นอาการที่ผู้ชายมักจะชอบแอบจับเนื้อต้องตัวผู้หญิงนั่นแหละเขาเรียกถูกเนื้อถูกตัวทะลึ่งเพราะหมายว่าอย่าทะลึ่งกับฉันนะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ก็คืออาการที่ทะลึ่งกันแหละ
ลามปามอย่างลุงจับแก้มแก้ม
นี่แต่
เอาละครับต่อไปคำถามที่สองครับ
คำถามต่อไปนี้เป็นตัววัดทักษะของคุณอีกหนึ่งข้อ ขอให้รวบรวมสติกับสมาธิให้พร้อม วรรณยุกต์ไทยมีด้วยกัน 5 ตัว ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา และไม้ไต่คู ซึ่งแต่ละตัวก็มีหน้าที่กำกับระดับเสียงแตกต่างกันไป จงเขียนไม้ไต่คูให้ถูกต้องและชัดเจน
เฮ้ยเขียนคนละด้านกันหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้สิเจ๊ก็ไม่รู้
โอเคโอเคไม่รู้ทีนี้เอาไม่รู้
นี่ต้อง เขียนผิดเดี๋ยวก่อนเขียนผิดเจ๊ผิด
เอาเดี๋ยวไม่ได้ เขาเขียนกัน ไม่เป็นไร
เจ๊เขียนผิดด้านไม่เป็นไร
ฮะ
เจ๊เขาเขียนแบบไอ้ครูแต่เจ๊เขาเขียนผิดด้าน
เอาเหรอ
เขียนผิดของใหม่
เมื่อกี้เขียนเลข7เลยอะไม่ออกทีนี้เขียนผิดด้านอีก
เดี๋ยวก่อนเขียนผิด
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เอาตายแล้ว ใช่
ไม่แต่ครูเขียนแบบนี้มาเดี๋ยวเขียนให้
เอาเลยเอาจริงๆเลยทีเดียวเลยจบเลยตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่หน่อยเจ๊
มันทับอ่ะ
ใหญ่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 
เนี่ย
อย่าบอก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 
ตก ไม่รู้เหมือนกันถูกผิดนี่พูดเล่นนะนี่พูดเล่นอันนี้ไม่รู้ผิด
พี่เขียนกลับ นะครับ เฉลย
อย่าง
ถูกแล้ว
นี้ ฮะ
อย่างเงี้ยเฉลยมาแล้วครับ
ไม่รู้สิ
ผิดครับ
นี้เหรอ
ใช่ค่ะอย่างนี้
โอเค
ถูกต้องครับ
เย้
โอเคต่อไปมาครับ
ถูกต้องครับคำถามสุดท้ายคำถามที่3
ข้อสุดท้ายนี้เป็นการทดสอบความรู้ในวงการบันเทิง ภาพยนตร์เรื่อง สุดเขตเสลดเป็ดที่มีกำหนดฉาย 30 ธันวาคมนี้ ชื่อต่อไปนี้คุณคิดว่าใครรับบทเป็นสุดเขต รับบทเป็นสุดเขต กอไก่ เป้อารักษ์ ขอไข่ โกตี คอควาย ตุ๊กกี้
มีรูปให้ดูด้วยนี่มีรูปให้ดูด้วย
นี่ไม่ใช่แล้วเพราะว่าพระเอกต้องเป็นผู้ชายเนี่ยตัดออกไปเลย
อ้าว
มั่วมั่วมั่ว ต้องเอาคนนี้ไอ้เอาคนนั้น
เดี๋ยวนี้ใครนี่ใครนี่ใคร
ไปอะไรไปตี
พี่ตุ๊กมีเขาหน่อยเรื่องเป็นเป้อารักษ์เลยอ่ะ อ้าวคนไหนเป้อารักษ์อยู่ไหนคนไหนแล้วใครเป็นพระเอกเรื่องนี้ ตอบมาเสียงดังๆเลยลูก
เป้อารักษ์
พระเอกเรื่อง ถูกต้อง
แสบโดยบริษัทระลึกโปรดักชั่นจำกัด
ทั้งสองมีความสามารถนะครับน่าภูมิใจมากเด็กสองคนเรียนก็เก่งแล้วร้องเพลงเต้นอะไรเก่งหมดเลยอ่ะหน้าตาดีต่างหาก
เพราะงั้นเรายียวนไปทำให้เขาเราอยากจะดูทักษะเขาว่าเขาเป็นไง
บางทีลุงก็แกล้งลุงก็อำไปแล้วนะแต่จริงๆแล้วลุงไม่ได้น่ารักลุงรักโอเคไหมโอเคครับลุงไหม
หอมแก้มได้ไหมครับหอมแก้มได้
โอเค ปรบมือให้กับน้องเจนนี่และน้องพร้อมหน่อยครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว
ทุกความร่าและวันสู่เวลาทุ่มครึ่งครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ตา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